นะครับ อ่ะ พร้อมแล้วนะฮะ <laughs> เรียงมาเลยนะครับ เนาะ เอา พ่อพ่อใหญ่เอาเรียงมาเลยเอาเอาขอไม้ฝั่งนี้ก่อนนะครับอ่าไม้พี่สาวก่อนเออนะครับ
อันนี้คือ
เดี๋ยวแถวหน้านะครับพี่ศิลปินเชิญแถวหน้ายืนเลยครับยืนเรียงแถวหน้าเลยครับแถวแรกเชิญก่อนเลยครับยืนเรียงลำดับเลยครับโอเค รักใครชอบใครเชียร์ใครกรี๊ดเสียงได้ปกติเลยเริ่มแนะนำตัวศิลปินพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
แนะนำตัวก่อนนะคะทุกๆคนต้อนรับศิลปินแล้วก็น้องใหม่ที่มาวันนี้นะคะพี่หน่อยวัชรินทร์ค่ะ ขอบคุณเสียงตบมือด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสมาชิกน้องๆทุกคนนะครับผมมาวินวงศกรอุดรธานีครับ
ครับผมยินดีต้อนรับศิลปินทุกท่านนะครับแพทย์พิรพัฒน์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนครับผมกะพึ่งมาใหม่ครับ น้องฟอสสิทธิชัยนะครับหรือว่าสิเอิญพี่ก็ได้ครับพี่ฟอสสิทธิชัยนะครับอายุยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ปีแล้วครับพี่น้องครับ ก็ขอบคุณมากๆครับผมฝากเด้อครับ
ไม่โปร่งใสเลยนะ ไม่ค่อยโปร่งใสเลยนะเชิญป้าป๋าค่ะ
ครับ สวัสดีแม่เอาบางปะโอนอ๋อไม่ใช่ไหม <laughs> สวัสดีน้องๆสุภูสุคนนะครับสวัสดี ผู้บริหารนะครับการเรียนผู้บริหารแล้วก็ พ่อพ่อแม่แม่นะครับ พี่หนึ่งนะครับหนึ่งดินเศรษฐวิทย์นะครับยินดีต้อนรับน้องๆสุภูสุคนนะครับผม
พี่หนึ่งดินครับเชิญท่านต่อไปเลยครับ
เศร้านะว่าเรา สวัสดีลูกๆทุกคนครับ ลุงจิ๋วระเบียบวาทศิลป์ครับ มีปัญหาเรื่องยุคเรื่องยาตะกี้ประตูนี้ผู้ซอยตรงนี้พี่ออดก็ซอยได้แล้วก็ พี่บี ลูกพ่อเปีย เพิ่นว่าให้บอกแนะนำน้ำเลี้ยงอยู่เลี้ยงยา ครับว่ามีแห้งกับปรึกษาได้ เดี๋ยวนี้มีผู้ซอยหลายคนแล้วไม่ต้องปรึกษาพ่อจิ๋วก็ได้พี่บีได้พี่ออดได้ลุงจิ๋วระเบียบวาทศิลป์ครับยินดีต้อนรับลูกๆครับ
ลุงจิ๋วครับใครไม่สบายอยากฉีดยาต้องหาคนนี้นะครับรับรองหายไปจากโลกนี้เลย <laughs> ท่านต่อไปเชิญเลยครับ
สวัสดีครอบครัวระเบียบที่น่ารักทุกท่านนะคะ แพรว่ากาฬสินธุ์ค่ะ
พี่แพรวากาฬสินธุ์ค่ะโอ้โหกองเชียร์เยอะเหลือเกิน เชิญน้องใหม่ท่านต่อไปเลยครับ
สวัสดีจ้า แม่ยิ้มสมฤดีกุญชมลินเด้อฝากเนื้อฝากตัวกับลูกๆสุขคนเด้อจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่แม่ แม่ยิ้มตั้งแต่ยิ้มไปคือว่าคุณย้วน
หรือสิเอิญ เด็กหญิงย้วนก็ได้นะจ้า
<laughs> ท่านต่อไปเชิญเลยครับ
ครับสวัสดีทักทาย พี่น้องสมาชิกเก่าและใหม่นะครับ น้องท็อปธนาชัยเด้อครับผม
โอ้
น้องท็อปน้องท็อป
ยจะเป็นน้องครับ
ครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับผมน้องๆสามารถฝากตัวฝากกายฝากใจได้นะครับต่อสู้สิริชัยค้รับ
โอ ยเนาะ อันนี้ก็นายห้างเหมือนกันนะครับเจ้าของค่ายเพลงบ้านต่อโชคมิวสิกนะครับ ต่อไปเชิญเลยครับ
ครับผม Welcome everybody นะครับณเดี่ยวพงศธรครับ
พี่ณเดี่ยวพงศธรครับตอนนี้ขออนุญาตเชิญพี่ศิลปินที่นำตัวแล้วเชิญพักผ่อนตามอัธยาศัยและตามอัตภาพเลยนะครับ เชิญเลยนะครับ แถวหลังเชิญเอาเก้าอี้ไปด้วยครับเอาเก้าอี้ลงไปด้วยครับ แถวด้านหลังเชิญเลยครับพี่น้องครับถือว่าเมื่อนี้พี่น้องที่เขามาเบิ่งกาจะได้ เป็นคำตอบนะครับว่าศิลปินผู้ใดยังอยู่สังกัดหรือว่าร่วมงานกับระเบียบวาทะศิลป์กันแน่นะครับแต่ว่าศิลปินบางส่วนบางท่านอาจจะติดภารกิจหรือว่ายังเดินทางมาไม่ถึงนะครับ
เอาก็
อ่ะเชิญเลยครับแถวด้านหลังนะครับเชิญเลยครับแถวด้านหลังเชิญเลยครับ
ศิลปินไม่บ่ดำๆนั่น
<laughs> ลูกคอยลูกคอย ลูกคอยเออ
เอาลงมาพอลุง
อ่ะเริ่มจากหัวแถวเลยครับ
สวัสดีค่ะ บีบุษกรระเบียบวาทศิลป์ค่ะ
น้องบีบุษกรครับ จ้างมาลายปันไดลูก จ้างกองเชียร์ลายปันไดเชิญเลยครับต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ น้องเบนชลดาระเบียบวาทะศิลป์ค่ะ ขายน้ำขายชากาแฟแซ่บที่สุดในบ้านสวัสดีค่ะ
เลิ ศ
สวัสดีพี่น้องสุปุสุคนค่ะ ใบเตยสุชาดาระเบียบวาทะศิลป์ค่ะ
พี่ใบเต ย เอาพอตู้ พอไง
เอา ค่ะ
เว้าแม่ป้า
อีฉันยอผู้หญิงโสภายายหาปลาล่าเน่า
โอ้ย
โอ้ยมันบ่แมน
ของเพิ่นต้นน่ะนะ
เพื่อนตี
เออ
เจ๊น้ำรถตู้ซิ่งระเบียบวาทะศิลป์สวัสดีค่ะ
จะเป็นสิ่งบ่สิ่งแต่เข้มสองเทียหรอปี
ผู้ใดบ่มีสุรามหาเจน้ำเด้อหลายหลาย
นี่
แม่นบ่พอสาธิต <laughs> พี่เทนนี่ค่ะระเบียบวาทะศิลป์นะคะเป็นตลกด้วยดูในห้องชุดด้วยนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
พี่เทนนี่ครับ มันก็สิไห่เถอะลูก
ตื่นเต้น ค่ะ ตุ๊บตับไก่ทองค่ะ ปีนี้สังกัดระเบียบปีแรก ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ขอขอฟังแนะนำตัวจะแบบเจ๊แต๋วหน่อย
ปีนี้
เออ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 เอา
สังกัดระเบียบปีแรก ชอบกินลาเต้นากาลาโต้ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ตุ๊บตับไก่ทองระเบียบวาทะศิลป์ครับ
สวัสดีค่ะ เชอรี่ปิยพรค่ะ สังกัดระเบียบวาทะศิลป์ปีแรกคือการฝากพี่น้องไว้นำละกันค่ะ
พี่เชอรี่ปิยพรเชิญเลยครับ มาดามลอตเตอรี่
กำลังสิบอก สวัสดีค่ะกล้วยเปรมกมลระเบียบวาทะศิลป์ค่ะขายลอตเตอรี่ทุกงวดเด้อค่ะเด้อ
เบิดไปกว่าหนึ่งเบิดไป
เบิร์ดแล้วจ้า
โอ้เบิดแล้วเบิดแล้วครับพี่กล้วยเปรมกมลต่อไปเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆ ทีมระเบียบวาทะศิลป์ทุกๆท่านนะคะ พี่แต้วสุกัญญาระเบียบวาทะศิลป์ค่ะ
พี่แต้วสุกัญญาระเบียบวาทะศิลป์ครับ
สวัสดีครับ มังกรณัฐพลครับ
ยิ้มไม่รู้มันคือว่ายิ้ม
ยิ้มมาเลย
มันเก่งเดียว โอเคครับ ต่อไปเชิญเลยครับ
ยิ้มได้เท่านั้น
สวัสดีครับ กุ้งธินกรครับผม
พี่กุ้งธินกร
สวัสดีค่ะ จุ๋มชนิดาค่ะ
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
บอแมนบอก
เออ
เพิ่นตีนัน
เพิ่น
ตี สวัสดีค่ะ พี่เอ็มออนค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวกับน้องๆทุกคนนะคะ
โอเคครับ โอเคครับเชิญพี่ๆศิลปินลงด้านล่างเหลือพี่น้ำพี่เอ็มออนก่อน
แนะนำถาเราซื้อ